สวัสดีค่ะ FC ทั่วโลกนะคะ FC น้องหลานะคะ FC ทุกๆทั่วโลกนะคะ FC น้องหลานะคะ FC ช่องพี่พลอยนิสาแฟมิลี่นะคะ พี่พลอยขอเว้าน้อยเด้อค่ะนะคะ อยากฮู้นะคะ มันแค้นใจ แค้นใจตัวเองนี่แหละ นั่งด่า นั่งว่า นั่งด่าอยู่ทุกมื้อทุกมื้อนะคะ พี่พลอยขอถามหน่อยเนาะ แล้วก็ต้องตอบพี่พลอยให้ได้นำเด้อนะคะ จะเป็น FC ของพี่พลอยหรือว่า FC ของฝั่งพวกเจ้า ตอบให้ได้เด้อค่ะนะคะ ตอบดีๆนะ อย่าด่ามานะ ตอบให้ดีๆ ถ้าตอบบ่ดีมา ด่ามาข่อยด่ากลับ ข่อยบ่สนใจ ข่อยถามหน่อยนึงตอบให้ได้ ที่เจ้าด่าน้องหลาทุกมื้อทุกมื้อน่ะ ด่าน้องหลาทุกมื้อทุกมื้อ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยที่ด่าน้องหลาอยู่ทุกมื้อทุกมื้อเนี่ย ด่าทุกมื้อเนี่ย อีนั่น อีไหล อีไหล อีโน่น อีหลวง สารพัดที่เจ้าจะด่า น้องหลาเป็นผู้หญิงบ่ ข่อยถามแค่นี้ เจ้าตอบมาเด้อ ตอบให้เต็มคำได้เด้ บ่แม่นเว้าหน้าด้านๆออกมาเด้ น้องหลาเป็นผู้หญิงบ่ ข่อยถามแค่นี้ว่าเจ้าล่ะมีแม่บ่ มีลูกสาวบ่ ข่อยเห็นแต่ละคนแต่ละคนนี่นะ บ่แม่นทั้งผู้หญิงผู้ชายน่ะล่ะ มีทั้งลูกสาว แล้วก็มีแม่นำ แล้วก็มีลูกสาว คนที่ด่าอยู่นี่ ต้องผู้หญิงผู้ชายทั้งนั้น คือกันหมด มีลูกสาวหมด มีแม่หมด อย่าตอบนะว่าบ่มี ถ้าบ่มีเจ้าสิออกมาจากตรงไหน ข่อยถามแค่นี้ล่ะ แล้วผู้หญิงแบบน้องหลานี่ตัวน้อยๆ ท่อนี่ล่ะ เขาสิไปต่อต้านอีหยังเจ้าได้ เขาก็ตื้อๆอยู่ เขาบ่ปาก เขาบ่อยากปาก ถ้าเขาปากเขาก็ปากได้ แต่ว่าเขาบ่เอาไปไร้สาระกับแบบไอ้พวกเจ้า เพราะว่าน้องหลาเขาก็มีแม่ เข้าใจบ่ น้องหลาเขามีแม่ เพราะว่าน้องหลาเขาถึงบ่ด่าไผ ถ้าน้องหลาเขาว่าคน เขาด่าคน เขาก็ทับเศร้ากับที่ว่าเขาด่าแม่เขา นี่น้องหลาเขาบ่ค่ะนะคะ เขาบ่ว่า เขาบ่ด่าไผเลย เขานับถือซ้ำ เขาเอิ้นแม่ เอิ้นแม่ แต่ข้อยเห็นซุมเจ้า พวกเจ้านั่นล่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย อีไหล อีหลง อีไหล อีไหล หยัง ถ้าเขาไปด่าลูกเจ้าว่า อีนี่ อีนี่ เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วเจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าเขาไปด่าแม่เจ้า เจ้าโกรธบ่ ข้อยถามแค่นี้ ถามให้ได้ ตอบให้ได้เด้อ ข้อยถามแค่นี้ ถามแค่นี้อะ ตอบได้บ่ ทั้งผู้หญิงผู้ชายน่ะ ไอ้ซุมผู้หญิงผู้ชายน่ะ ที่ด่าอยู่ทุกมื้อเนี่ย อีไหล อีหลวง อีละ อีคำไหล อีหยังสารพัดที่จะเว้า เราค่อยเห็นชีวิตของพวกเจ้าแล้ว ทุกมื้อนี่นะ เนี่ย ตอนนี้นะคะ เป็นจั่งใดแด่ มีอีหยังที่ว่าให้เจ้าดีแด่ ผู้ใดเขาก็บ่เอา ผู้ใดเขาก็บ่เอา เราบ่ต้องมาเว้านะ อีไหลมันบ่เอาไผจริงๆ นะ บ่ต้องมาเว้าค่ะนะคะ คำนี้บ่แม่นเลย ตรงกันข้ามกันเลยนะคะ ไอ้คำหล้ามันบ่เคยว่าไผ เขาบ่เคยว่าไผอยู่แล้ว เราบ่ต้องมาเว้าเลยว่าอีไหลมันบ่เอาไผจริงๆ มันจองหองของมัน มันจองหอง บ่ต้องเว้าเลยนะคะ บ่เกี่ยวเลย บ่แม่นเลย คนละอย่างกันเลย ไอ้คนที่ว่าบ่เอานั่นคือพวกเจ้า จักว่าจงเกลียดจงชังอีหยังน้องหล้านักหนา ด่าเขาอีไหลอีลวงอีหยังเนี่ย นั่งด่าแม่ตัวเองอยู่นั่นละทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ นั่งด่าลูกสาวของตัวเอง นั่งด่าลูกของตัวเอง นั่งด่าแม่ตัวเองอยู่ทุกมื้อทุกมื้อ ข้อยก็งึดหลายหลาย ทั้งสองผู้หญิงผู้ชายเลย ลูกสาวก็มี เมียก็มี เมียกับผู้หญิงเขาก็บ่ด่าเมียตัวเองเหรอ เมียกับผู้หญิง แม่กับผู้หญิง เมียกับผู้หญิง ลูกสาวกับผู้หญิง แสดงว่าทุกมื้อนี่นะด่าแม่ตัวเอง เมียตัวเอง ลูกตัวเองอยู่ทุกมื้อทุกมื้อ แม่นบ่ ข้อยถามอีหลี เจ้าตอบได้บ่ เจ้าตอบได้บ่ ข้อยถามแค่นี้ล่ะ ตอบมา ข้อยสิได้ตอบกลับคือกัน ข้อยถามอยู่เท่านี้ แต่ว่าตอบมาให้ถูกๆ นะ เว้าให้ถูกต้องนะ อย่าเว้าแบบนี้นะ แบบไม่ได้ข้อยตอบกลับคือกัน ข้อยบ่สนใจ นั่งด่าลูกตัวเอง แม่ตัวเอง เมียตัวเองอยู่ส่ำนั้น ข้อยก็เลยงง งง งงขนาด แล้วเป็นจั่งใด ชีวิตตัวเองตอนนี้เป็นจั่งใดแด่ ไผเขาก็บ่เอา วงเขาก็บ่เอา เขาเว้าออกมาหมดแล้ว ไปยุ่งกับเรื่องเขา เสนอเขาไปยุ่งกับเรื่องเขา เขาบ่เอาซ้ำ ผู้จัดการเขาก็มีอีหยังเขาก็มีทุกอย่าง น้องเขาบ่ได้ฮู้เรื่องอีหยังเลย จะไปเสนอตัวไปทำตัวเป็นใหญ่ ทำเหมือนก็จะเป็นเจ้าของวง วงเขาบ่เอาซ้ำ เป็นจั่งใด สมน้ำหน้าบ่ อายบ่ เอ๊ะ แล้วก็ออกมาเว้า เฮ้ย ออกมาเว้า แล้วอีกคนนั่นน่ะ อีกคนหนึ่งผู้ชาย อีกคนหนึ่งนั่นน่ะ เขาบ่ได้เลยนะคะ ยิ่งเขาบ่เอาเลย เอาบ่ได้เลย บ่ต้องไปซ่วยเขา บ่ต้องไปอีหยังเขาดอก เขาบ่ได้หน้าตีหน้าอ่อน บอกเขาไปได้แบบหวังผลประโยชน์กันทั้งนั้น ไอ้พวกที่หวังผลประโยชน์น่ะ ทุกราย รายไหนรายนั่น บอกให้เว้าให้ฟังแค่นี้แหละ ไอ้พวกที่หวังเข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์น่ะ ทุกราย เป็นจั่งใดเด้ล่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่นน่ะ ผิดหวังกันหมด แล้วก็ด่าน้องจั่งซั้น ว่าจั่งซี้ ว่าจั่งซี้ หาว่าจั่งซั้นจั่งซี้ พอบ่ได้ดังใจ ก็เอามาว่า ว่าเขาเป็นจั่งซั้น เป็นจั่งซี้ สอนบ่ได้แด่ หยังแด่ สอนบ่ได้แด่ หยังแด่ พอบ่ได้ดังใจ บ่ต้องมาสั่งมาสอนเขาหรอก แม่เขาสอนได้อย่างเดียว พวกเจ้าบ่ต้องมาสั่งมาสอนเขาหรอก เจ้าเป็นอีหยังกับเขาที่จะมาสั่งมาสอนเขา ถ้าเจ้าเป็นคนดี ว่าเขาดี เว้าดี เขาเชื่อฟัง ไอ้เจ้าด่าๆแบบนี้ ไผสิไปเชื่อเจ้า ให้สอนตัวเองซ้ำ สอนตัวเอง สอนลูกตัวเอง นู่น ถ้าเป็นไปได้ก็ไปสอนแม่ตัวเองนำ สอนเมียตัวเองนำ ถ้าว่าตัวดีก็ได้ ถ้าว่าตัวเองดีอะ ถ้าว่าดีน่ะ นั่งด่าอยู่ทุกมื้อทุกมื้อ ด่าแม่ตัวเอง เมียตัวเอง ลูกตัวเอง โอ้ย กูสะออนหลายเด้ แปลกแปลก ช่องผู้หญิงก็คือกัน เห็นด่าเอาแท้ๆ โอ้ย อีไหล อีหลวง อีนั่น อีนี่ โอ้ย ด่าแม่ตัวเองบัดนี้ที่นี่ ด่าแม่ตัวเองอีก อ้าว แม่ตัวเองก็เป็นผู้หญิงเนาะ ไปด่าแม่ตัวเอง ป๊าดนะคะ มันถึงได้ว่าชีวิตมันถึงได้อยู่แบบนี้ หน้าตาก็บ่คือเขา หน้าตาก็บ่คือเขาแบบนี้ โอ้ย กูละสะออนเด้ เว้าออกมานะแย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 ะอยู่ หาความลับที่ความเป็นจริงบ่มีเลย ว่าทุกมื้อทุกมื้อว่าน้องหล่า งงงงงง ความที่ว่าจริงสักคำหนึ่งนี่บ่มีเลยเว้านะ จังซั่น จังซี่ จังซั่น เอ๊ะ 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 โอ๊ย กูละว่าทุเรศทุรัง เสียงแวดแวดแวด บ่มีไผเชื่อเลย ถอยกันมาหมด FC แล่นหนีกันหมด บ่มีไผเลยที่นี่ ก็เพราะไอ้ความด่านี่แหละ โอ้ย ข้อยสะออนหลาย บ่เข้าใจคือกัน ด่าน้องหล่าก็คือผู้หญิง ด่าแม่ตัวเอง ด่าลูกสาวตัวเอง ด่าตัวเอง ตัวเองก็เป็นผู้หญิง ก็ต้องด่านั่นแหล้ว ด่าตัวเองตัวนั้น นั่งด่าตัวเองอยู่ทุกมื้อทุกมื้อ มันไผเขาบ่ฟัง เพราะไผเขาบ่ฟัง เขาบ่ได้สนใจอีหยังเลย ก็คือแบบว่า หน้าแตก แล้วกูสิเว้าได งึมงำงึมงำเลย กูสิด่ามันคือเก่า กูสิด่าอีไหลมันคือเก่า ว่าซั่นเด้ โอ้ย ด่าก็ด่าไปเลยนะคะเนี่ย ถ้าด่าไปเจ้าก็ด่าโตเจ้าเอง เจ้าก็เป็นผู้หญิงคือกัน เจ้าก็ด่าตัวเอง แม่ตัวเองก็เป็นผู้หญิง ลูกสาวก็เป็นผู้หญิง โตที่เจ้าด่าอยู่เจ้าก็เป็นผู้หญิง โทษไผละบัดนี้ โอ้ย ด่าตัวเองอยู่ทุกมื้อทุกมื้อ ข้อยงึดหลาย ด่าตัวเองก็เป็นเนาะ คนลาว คนเฮานี่เนาะ ด่าตัวเองก็เป็น ข้อยงึดหลาย ข้อยบ่เคยเห็น